โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V หนึ่ง นะมาดูกันที่ Lucky Time รอบเย็นวันนี้นะเจโซแจ้งมาเมื่อตะกี้เองนะมีสองค่ายนะของ เจ เค กับของ พี จี นะเอาเป็นว่าลุงอาจจะเล่นสายปั่นอยู่แล้วนะระหว่างงัวกับหนูนะลุงเพิ่งบอกไปเมื่อวานว่าเกมเก่าอ่ะมันไม่ค่อยมีการปรับปรุงนะจะขอเล่นเป็นงัวกระโดดดีกว่านะเพราะอัตราการจ่ายน่าจะดีกว่านะบวกกับ Lucky Time ซึ่งเพิ่มโอกาสชนะ มากกว่าปกตินะแต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกถือว่าเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจัด Fortune Ox แล้วกันนะมาดูในกลุ่มสักนิดหนึ่งนะโอ้โหเกม ไอ เมดูซ่าอะไรเนี่ยมาดีอยู่นะเดี๋ยวน่าจะลองจัดนะอาจจะมา Lucky Time รอบที่แล้วไม่มีนะเอาเป็นว่าข้อมูลในกลุ่มก็จะประมาณนี้เวลามีใครได้ใครเสียก็จะมาบอกมากล่าวมาพูดคุยกันลักษณะนี้เลยนะมาไม่เสียเวลาเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะเอาเป็นว่าใครอยากมีกลุ่มแบบตะกี้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะเดี๋ยวลุงจะทิ้งไว้ให้พูดประจำเลยนะมาทุน สามพัน บาทขออยู่ bet เดียวได้ไหม bet สามสิบยาวๆนะ แปดสิบหมุน จะขออยู่แค่ bet เดียวนะวันนี้นะขี้เกียจคิดอะไรมากนะ อยากจะฝากดวงกับ Lucky Time แล้วก็อยากจะฝากดวงกับ bet สามสิบนะ
六六六
จะเล่นเกมหนูก็เกมเก่าแม่งไม่ค่อยจ่ายนะ บางทีเล่นเกมคิดเยอะแม่งก็ไม่ก็ไม่ชนะนะลองแบบไม่คิดอะไรดูมั่งนะ สามสิบยาวๆไปลูก ในกลุ่มยังมีคนทะเลาะกันเรื่องไปเข้าลิงก์ เว็บนะเว็บอื่นเอามาแปะในกลุ่มแล้วพอเข้าไปแล้วฝากแล้วถอนไม่ได้ชนะแล้วถอนไม่ได้เดี๋ยวเบ่งก่อนลูก ลุงย้ำประจำเลยว่าเวลาเล่นนะให้เอาเว็บที่มั่นคงนะอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้า การที่เอาลิงก์มาแปะในกลุ่มแล้วก็เข้าตามอ่ะ สันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะโกงอ่ะแต่ตอนนี้มาลุ้นกันก่อนว่าโอ้โห แม่งดอกแรกก็มาซะสวยเลยนะทองเป็นแผงเลยนะไม่ติดอยู่แล้วอ่ะดอกแรกอ่ะ อ่างเปา โอ้โห คูณสิบตั้งแต่ต้นแม่งล่อมา สามพัน ตั้งแต่ต้นเลย เอาดิ ดูดิ เวลากะมาเล่นแบบไม่ซีเรียสอะไรนะ <laughs> มาตาม Lucky Time เลยนะรอบเย็นแบบนี้กำไร สามพัน เลิกดีกว่า เดี๋ยว ขอขอขออีกสักนิดหนึ่งขออีกสักนิดหนึ่งเพราะ YouTube อะเวลามันจะเปิดการมองเห็นขอสักห้านาทีแล้วกันนะ โอ้โหเดี๋ยวเผื่อได้อีกนะ <laughs> เล่นยังไม่ทันหนึ่งนาทีเลยแม่งกำไรปาไป สามพันนะนะ เออขอขยับต่อโอ้โหมาต่ออีกร้อยสามสิบห้า บทมึงจะมาไวก็มาไวเหลือเกินนะลุงขอสักนิดหนึ่งนะโอ้โหทองมาอีก เอาดิ แบบนี้ปล่อยยาวๆนะเดี๋ยวพอเกินห้านาทีแล้วลุงขอตัดจบเลยแล้วกันนะ แบบนี้เราไม่ต้องไปกันไกลนะโอ้โหอีกเก้าร้อยนะ ทุนสามพันแม่งปากำไรไวเหลือเกินนะ เออหกพันสองนะไปกันเรื่อยๆลูก ให้ช่องมันเปิดการมองเห็นสักนิดสักหน่อยนะ ทำไมเปิดการมองเห็นถ้าจะเปิดการมองเห็นเราเล่น bet ต่ำไปเลยดีกว่านะ ลุงขอเอากำไร สามพัน ออกนะลุงจะขอปั่น bet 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 เอาต่ำสุดแล้วกัน bet สามนะใช้เวลานี้ทิ้งไปนะใครจะจบไปตอนนี้ก็ได้นะลุงขอสัก ห้าหก นาทีอ่ะให้ช่อง YouTube ของลุงมันเปิดนะโอ้โห แม่งกำไรมาอย่างสวยนะไม่ ไม่บุกนะถ้าแบบนี้ลุงติ้งต่างไว้เลยว่าจะเป็นการดึงกลับแล้วแหละตอนนี้อ่ะมันไม่น่าจะจ่ายดุตลอดนะกำไรแค่หนึ่งเท่าก็พอนะ สามพัน บาทนะ เดี๋ยวครบสักหกนาทีลุงขอตัดจบแล้วกันนะน่าจะสี่สิบหมุนเนี่ยพอดี อาจจะไม่หนุกคนดูนะแต่โอเคเรามาเอากำไรนะเราไม่ได้มาเอาหนุกอย่างเดียวนะเว้ยเออมา อือหือไปกันเรื่อยๆนะเวลา ลัคกี้ทาแม่งบทจะจ่ายก็จ่ายโหดร้ายนะจ่ายอยู่ประมาณนี้เลยตุ้มเดียว แตกกำไรหนึ่งเท่าเลยนะทุน สามพัน นะ โอ้โหมาไวนะ เดี๋ยวขอสักหกนาทีนะให้ช่อง YouTube มันขยับมันเปิดสักหน่อยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูคลิปแบบนี้นะคลิปอื่นก็ได้นะที่มันยาวมันนานกว่านี้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเออกดมากดมาแล้วมาถามกันนะกับอีกช่องหนึ่งช่องหลักของลุงนะลุงสองสองน้ำนะอันนี้คือช่อง V หนึ่ง นะปกติช่องนี้มันไม่ค่อยแตกนะแต่วันนี้โอ้โหแม่งลุ้นคูณสิบอีกดอกหนึ่งนั่น เฮ้ยแม่ไม่ติดนะปกติช่องนี้มันไม่ค่อยแตกนะแต่วันนี้แม่งแตกเฉยนะ งงอีกนะโอ้โห เวลาเล่นช่องนี้อะไรแพ้ตลอดนะตอนแรกก็กะว่าน่าจะ สามพัน นี่ต่ำๆกะว่าเอาสนุกสนุกก่อนนะ ไม่คิดว่าแม่งจะดุเดือดมาตั้งแต่ต้นนะ นั่นก็ไม่จ่ายเลยเว้ยพอขยับเบ็ดต่ำก็ถึงนะ อีกแปดหมุนอีกแปดหมุนขยับให้ลุงมีกำไรสักหน่อย อ่ามาเบ่งกันอีกรอบหนึ่งนะแหมไม่ได้กระโดดนะ อีกห้าครั้งอีกห้าครั้งดูซิจะอยู่จบไหม หนึ่งครั้งสุดท้ายละ หกพัน พอละไม่เล่นต่อนะถือว่าจบคลิปแบบมาไวไปไวนะกำไรหนึ่งเท่านะโอ้โหมาถึงคูณสิบกับทองอีกสองแถวแบบนี้ก็หวานหมูนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบแบบง่ายๆเลยนะ เห็นได้ยังใครอยากเข้ากลุ่มมีกลุ่มแบบนี้นะ Lucky Time บางทีมันก็ไม่ต้องไปลุ้นเยอะนะลุงยังงงเลยว่าเอ้ยรอบนี้แม่งมาดีจัดนะเอาเป็นว่าใครสนใจเข้ากลุ่มแบบนี้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงด้วยละกันเดี๋ยวจะหาอีกเกมหนึ่งเล่นแล้วกันนะช่องนี้ขอลงช่องนี้ต่อไปละบ๊ายบาย